พี่เอิร์ท พี่เอิร์ทคะเป็นไงคะกับงานวันนี้ในฐานะพรีเซนเตอร์คนแรกของ
งงเลย <laughs> ก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกในประเทศไทยของให้กับแบรนด์ HLA ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแต่งตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของเขาก็ดีใจมากๆครับ แล้วเขาไม่ได้มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะเขายัง worldwide ด้วยเอเชียเขาเก็บหมดเลย
แล้วก็เห็นว่ารอบนี้ก็มาเปิดสาขาใหม่ที่นี่ด้วย
ครับ ใช่ครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
กับกิจกรรมในวันนี้นะคะมีหลายอย่างเลยทั้งร้องเพลงทั้งเล่นเกมกับแฟน
กิจกรรม อ๋อ วันนี้ได้เจอแฟนคลับครับ แล้วก็ได้มีการเล่นเกมด้วย แล้วก็ร้องเพลงสองเพลง แล้วก็ได้มีการเดินแบบด้วย ก็ถือว่าเป็น ประสบการณ์ใหม่ๆ ปกติแล้วผมจะไม่ค่อยเดินแบบเท่าไหร่ แต่ครั้งนี้เป็นเหมือนแบบในรอบหลายปีเลยมั้งที่เราได้เดินแบบอย่างเงี้ย ก็ดีใจมากๆครับ
ได้อยู่
อืม ได้อยู่แปลว่าแม่
ได้ เราว่า
<laughs> ขอบคุณครับ
เหมาะกับชุดกับเอาวันนี้
เออ ขอบคุณครับผม
เนาะแต่ปกติพี่เอิร์ธแต่งกายแต่งตัวสไตล์ไหน
แต่งงานเลยเหรอ
แต่งตัว
อ๋อ แต่งตัวปกติอะเป็นแบบ feel แบบ American boy ถ้าเป็นเวลาออกจากบ้านนะเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็จะเป็นง่ายๆเสื้อยืดแบบตัวใหญ่ๆหรือว่าสเวตเตอร์ตัวใหญ่ๆแล้วก็กางเกงขาสั้นถุงเท้ายาวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบออกงานก็จะเป็นแบบ แนวนี้เลยใช่ก็เป็นแบบเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อยืดแล้วก็สแล็กรองเท้าผ้าใบ อะไรเงี้ยก็ ง่ายๆผมใส่เยอะไม่ค่อยได้บางที ไม่มั่นใจเออ
แต่เท่ไงเรา
เรียบมาเรียบอะไรนะน้อยแต่มากเรียบตะโก้ high fashion
เออ
ครับ
เนาะแล้วเมื่อกี้ที่ในเกมที่สองเนาะแบบมีชุดที่เลือกอยู่แล้วนี้พี่เอิร์ธเลือกเองเลยไหมคะ
เลือกเองเลือกเองเพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาจะให้ไปเลือกที่ร้านผมก็ตอนนั้นเราไม่ว่างผมก็เลยให้ทีมงานอะส่งรูปมาว่าอยากได้ชุดไหนชุดไหนอะไรเงี้ยผมก็จิ้มจิ้มจิ้มไปว่าเดี๋ยวอันเนี้ยขึ้นเวทีนะเอาขึ้นเวทีอะไรเงี้ย
เลือกเองเลยอะไรเองเลยเป็นตัวเราที่สุดเนาะเออเนาะงั้นให้พี่เอิร์ธฝากแบรนด์ให้หน่อย
ใช่ ใช่ครับ ก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับกับแบรนด์ HLA นะครับผมบอกเลยว่าเสื้อผ้ามีหลายรูปแบบมากทั้งเรียบหรูแล้วก็แฟชั่นแล้วก็วัยรุ่นเนี่ยมีหมดเลยนะครับก็ถ้าใครอยากลองหรือว่าอยากมา fitting ก็ได้ที่ทุกช็อปเลยนะผมมีหลายสาขาเลยนะครับผมกับ HLA ครับ
พี่เอิร์ธพูดถึงผลงานพี่เอิร์ธเนาะ
อืม
พรุ่งนี้ EP แรก
อะไรออกพรุ่งนี้หนังสือรุ่นพลอยพลอย Yearbook ก็ถือว่าปิดกล้องแล้วเรียบร้อยพรุ่งนี้ on air แล้วก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า ทุกคนจะชอบไหมอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวแล้วพวกเราชอบกันทั้งทีมงานทั้งนักแสดงเองแต่ joy มาก ที่สำคัญผมแอบเล่านิดนึงคืออยู่กองเนี้ย ไม่ได้ปล่อยให้หิวเลยเพราะว่าอาหารอร่อยมาก ผมกินสามมื้อทุกสามมื้อแล้วปกติผมอะเวลาทำงานอะจะกินน้อยแต่อยู่กองเนี้ยกินเยอะมากอืม
ไม่ได้บอก ชนะของเราเป็นยังไงบ้าง
ใช่บททัศนะอ๋ออันนี้บทแล้วเนาะโอเคตะกี้แบบไอ้นี่หน่อย
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ทัศนะก็ ถ้าถามว่า character เป็นยังไงก็เป็นคนที่กวนๆครับแล้วก็ รักเพื่อนแล้วก็เป็นคนที่ รู้สึกว่าชอบความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นไม้เหมือไม้เบากับนางเอกก็คือทิพนารีนั่นเอง
อืม
พลอยอะไรพลอยกิจ
เออ
ใช่ซึ่งเรื่องนี้โอ้โห
พลอย
นักแสดง ห้าพลอยพลอยกิจพลอยสวยพลอยแสบพลอยอะไรพลอยจางแล้วก็พลอยอะไร มีพลอยอะไรอีกแม่ เจมมี่อ่ะ
พลอย
พลอยเนิร์ดใช่พลอยเนิร์ดมีห้าพลอยพระเอกก็มีม่อนแล้วก็มีทอยแล้วก็มีเอิร์ธแล้วก็มีจุงแล้วก็มี เจมมี่
อ่า
ต้องรอดู
ซึ่งเราจะเป็นพลอยไหนให้คนติดตาม
อะไรนะครับ
เราจะพูดกับพลอยไหนให้คนติดตาม
ทุกคนรู้แล้วแม่ใช่
ก็ไม่รู้ไม่รู้
ใช่ ครับ
หลายพลอยแม่งงหลายพลอยแม่งงนิดนึง
ครับชนะคู่กับพลอยกิจครับผมแต่อาจจะเป็นคู่ที่แบบงงๆนิดนึงเพราะว่า
ทำไมแม่งงด้วย
อย่างที่บอกไปว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน ก็ต้องรอดูว่าจุดจบของเขาจะจุดจบว่ะ ending ของเขาจะเป็นยังไงต้องรอดูนะครับผมพลอย Yearbook ครับหนังสือรุ่นพลอยฝากด้วยนะจ๊ะพรุ่งนี้ on air เป็นตอนแรกนะครับ
เออเนาะอ่ะล่าสุดเนาะ LOL
ครับ
รอบแรกโซอาตอนนี้เริ่ม
โซเอา เรียบร้อยแล้ว
ใช่รอบ
18 พฤษภาโซเอาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เปิดขายบัตรวันที่ 19 พฤษภาคมครับผมเปิดขายบัตรเรียบร้อยแล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูกัน
อืม ยังไงแล้วของเรามีเรื่อง
ของเราบอกเลยว่าเป็นวาไรตี้
เออ
มีทุก รสทุกชาติทุกรสชาติแน่นอนทั้งโอ้สนุกซึ้ง มาหมดก็อยากให้ทุกคนมาจอยกันครับเพราะว่าอย่างเอิร์ธคุยกับมิกเนี่ยว่าอยากให้ทุกคนมาแบบว่า ไม่อยากให้มาแบบว่าเฮ้ยดึงดราม่าเพราะปกติเราเอิร์ธจะแบบ feel แบบว่า นิ่งๆเรียบๆแล้วก็มีแบบกินใจอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้บอกเลยว่าทุกคนต้องม่วนกับเราแน่นอน ครับ
ค่ะแล้วก็ นอกจากLOL แล้วเนาะเร็วๆนี้พี่เอิร์ธจะได้ไป fan meet ที่ยุโรปด้วย
สิ้นเดือนนี้ไปอิตาลีครับไปกับเฟิร์สเข้าตังด้วยก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่แล้วเหมือนกันปีที่แล้วกับปีนี้เป็นปีที่ได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้ไป fan meet ต่างประเทศที่เราไม่เคยไปได้ทำอะไรสิ่งที่เราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันแต่อิตาลีเนี่ยผมไม่เคยไปเลยนะ ผมต้องรอดู ลองดูสักครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ความพิเศษล่ะ
ความพิเศษ ยังคุยกันอยู่ครับยังไม่ตกลงว่าจะเอาเพลงอะไรอะไรเงี้ยแต่ก็แน่นอนแหละมันต้องเพลงขายปะ เป็นเพลง signature ของเอิร์ธมิกก็ต้องมาแล้วทางเข้าตังเฟิร์สเข้าตังด้วยอะไรเงี้ยครับผม
แต่เมื่อกี้ในเพลงที่โชว์ในวันนี้ก็มันนะ
<laughs> ขอบคุณครับ LYKN หรือว่าดีเอิร์ธ
พี่เอิร์ธสิ
โอเค ก็ ที่อยากเลือกเพลงสายตาโกหกไม่เป็น เพราะว่าไม่ได้ร้องเพลงนี้มานานแล้ว ก็เผื่อคนจะคิดถึงกัน ก็เลยอยากร้องเพลงนี้คือสายตาโกหกไม่เป็นครับ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลง เอาเลยไหมของข้าวตัง ทุกคนก็อยากฟังเพลงนี้เหมือนกัน ปกติเราจะร้องเพลงนี้ในต่างประเทศ แต่อันเนี้ยเรามาร้องที่ประเทศไทย เพราะว่าเราดูในโซเชียลว่าเมื่อไหร่พี่เอิร์ทจะร้องเพลงนี้ในประเทศของฉันคะ
เออ นี่คือครั้งแรก
นี่คือครั้งแรกที่ร้องในประเทศไทย ก็ทุกคนก็น่าจะได้ฟังกันแล้วนะครับผม
แฟนชื่นชอบนะถ้าเป็นแบบ
โอ้ขอบคุณครับ
พี่เอิร์ทพี่เอิร์ทอีกไม่นานอาทิตย์หน้า
ครับผม
สงกรานต์แล้วพี่เอิร์ทมีแผนไปที่ไหน
สงกรานต์ทำงานครับ ทำงาน
โดยปกติเราทำงานสงกรานต์ตลอดเลยเหรอ
ปกติแล้วไม่ค่อยทำงานสงกรานต์ครับ แต่อันนี้ก็เป็นปีแรกเหมือนกันที่เราทำงานวันสงกรานต์อย่างที่บอกไปว่า2 ปีที่ผ่านมาคือได้ทำอะไรสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ย อย่างเช่นปีนี้ก็ปกติแล้วผมจะไม่ทำงานสงกรานต์แต่ปีนี้เป็นปีแรกที่ทำงานสงกรานต์แล้วเจอกันนะจ๊ะ
เออ
เออ แล้วหลังจากนั้นก็หยุดยาวอยู่บ้านครับ
เนาะถ้าอย่างนั้นเอาอวยพรปีใหม่แฟน
ครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขกับการปีใหม่ไทยปีนี้นะครับผมวันสงกรานต์นะฮะถ้าใครไปเดินทางออกจากต่างจังหวัดนะครับผมก็ขอให้ทุกคนขับรถดีๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีเงินมีทอง แล้วก็มีความสุขมากๆนะครับผมสงกรานต์ปีนี้ขอให้เฮงๆครับ
พี่เอิร์ทสุดท้ายแล้วเนาะฝากแบรนด์แล้วก็ฝากคอนเสิร์ตของเรา
โอเค
LOL
พอได้ครับผม
มีบัตร
ครับยังไงก็ผมขอฝากแบรนด์เสื้อผ้านะครับ HLA ครับ บอกเลยว่ามี ทุกแฟชั่นแน่นอนทั้งเรียบหรูวัยรุ่นอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนได้ลองได้ fitting กันดูนะครับผมเพราะว่าของเขาเสื้อผ้าเขาดีจริงๆครับ ก็ฝากด้วยนะฮะ HLA ครับ แล้วก็ LOL ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 18 19 พฤษภาคมนี้ก็อยากให้ทุกคนมาจอยกันมาร่วมสนุกกันนะครับ บอกเลยว่าทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นในสิ่งที่ทุกคนแบบว่า เคยเห็นแน่นอน ต้องมี special แน่นอนทั้งคู่เอิร์ธเองแล้วก็คู่อื่นๆด้วย ก็ฝากด้วยนะครับผม LOL ครับ
บัตรยังมีขายเนาะบัตรรอบสอง
อะไรนะยังมีรอบสองยังมีขายครับผม ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
เออ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ